แก่ไหมเธอ
อุ้ยแต่ไม่นั่นมันไม่แก่ตรงนั้นลูกมันกินไม่ได้เลยนะ
โอ้
นี่นะแอดออส
ลูก นี่ไม่ใช่ avacado ธรรมดานะครับ
เฮ้ยนี่มาดูต้นนี้นี่ออสมาดูต้นนี้นี่ต้นป้าที่สอยด้วย
ไหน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  อันนี้เจ้าของนะครับ เจ้าของสวน
นี่เนี่ยเห็นไหม เนี่ยเห็นไหม
มีอยู่ต้นเดียว <laughs>
เขาตัวกว้างเนี่ย
ว้าว
เห็นไหม
โอ้ลูกเบลเลอร์ ลูกละขั้นต่ำ4 ขีดได้อยู่สอยเลย
แบบว่ามันยังไม่ทันเสียเนาะ มัน
อ๋อ ดูข้างบน
ข้างบนหนักเป็นฝั่ง
อยากให้เห็นต้น ทั้งนั้นเลยฮะ
อุ้ยเอ้า เฮ้ย
มาแล้ว ผลละเก็บ
ก็มีลูกก็เอาเถอะเดี๋ยวให้มันแก่ก่อนเนอะให้มันแก่เดี๋ยวป้าให้กินดอก
ลูกใหญ่มาก
เทียบกับหัวคนครับ
หวงหรอก เดี๋ยวมัน
<laughs> อย่างใหญ่
เก็บไปไม่กิน
ดูลูกนี้ดิลูกใหญ่มากเลยนะ
ลูกนี้ลูกใหญ่ ประมาณ3 ขีดได้อยู่3 ขีด4ขีดได้อยู่
ยังไม่แก่เนาะ
มาละ
หรือว่ายังไง
แก่
อันนี้ก็ ดูยังไงแก่ไม่แก่ป่ะวะ
ก็ดูลายงามัน
ยังไงอ่ะ
ดูอันนี้ลายงามันขึ้นเลยไม่เรื่องเนี้ย
คุณนี่แก่ไหมคะ
โอ้ยังดอกน้อยน่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
นู่นน่ะลูกใหญ่นี่อ๋อไปสอยได้นะ ต้องให้
ถอยได้
นี่น่ะ
ต้องขึ้นใช่ไหม
มันขึ้นไม่ได้นะไม่ได้ขึ้น
ทั้งต้นนี้ป้าไหวว่ามีกิโล
โอ้ยเยอะอยู่หน่อยตรงบนนี่คือดูลูกนี่ดูป้าจะสอยลูกนี่ดู ดูไอ้วัดดู
ครึด
โอ้ย นักเลยลูกม่วงร่วงจ้อยเอาดูด้วยนี่ นี่แกวัด
เบลอ ลองชั่งดูได้กิโล
โอ้ย
กี่ลูกแล้ว
5 6
6 ลูกนับเลยลูกละ1 คน
มันยังไม่แก่แล้วหรอก
เดี๋ยวรอมันแก่ก่อน
จะลองไปชิมดูก่อน ดูก็โดนอันนู้นเยอะแยะไป
เอาลูกเล็กไปด้วย
มีหลายสายพันธุ์มีหลายสายพันธุ์
ผสมกันไปเลย เนาะ
มีทั้งพันธุ์
ลูกมันไม่ร้อย
ลูกเล็กไป
ลูกเล็กกับอันนี้พันธุ์อะไรก็ไม่รู้ป้าไหวพันธุ์อะไรเนี่ยลูก
พันกินแล้วความทิ้ง
<laughs> กินแล้วขว้างทิ้ง <laughs>
นี่ไงเราต้องนี้ต้องอร่อยอยู่นี่
นี่ ต้นอร่อยอยู่นี่ต้นแฮส ต้นแฮสนี่
นี่แฮก
อันนี้ได้ เสียบยอดมาครับ อันนี้ยอดตอแล้วอันนี้เสียบแล้วก็
เก็บยอดนี่
เห็นไหมแล้วก็จะ ปีหน้านี้ออกลูกละ
โอ้ยก็บอกไม่เดี๋ยวก็ได้กินแล้วเดี๋ยวปีหน้านี่ก็เยอะแยะ
ปีหน้านี้ออกดอก พันถุงมือ สีเขียว ต้นนี้หมดต้นแล้ว ลูกใหญ่ไหมป้าไหวต้นเนี่ย
พอกินได้อยู่
ลูกน้อยนี่ โอ้โห avacado เต็มนะครับ รอบนี้จะลง avacado ไปถึงนู่นประมาณ ดูจากพื้นที่แล้วประมาณ200ไร่200ไร่อีก4ปีนะครับ ใครที่สนใจสั่งโทรมาได้เลยนะครับ เบอร์ป้าไหว
โอ้
ยังไม่ได้ลงเลย
ปลูกเองมึงนี่ซ้ำหาว
อีก นะ ออเดอร์ครับอีก4ปี
โอ้นู่นน่ะเอาเด้อนะโล
อีก 4 ปี200ไร่นะครับ 200ไร่อีก4ปี
บ้าน เฮ้ย
สั่งได้เลยที่กิโล8บ้านป้าไหวครับ บ้านดอกไม้สีชมพูนะครับ
บอกใหม่จริงๆอะไรเนี่ยถ้าบ้านประคมมึงได้เลยเป็นตัน
นู่นครับข้ามฟากถนนไปนั่นต้นนั้นเนี่ย เก็บมาแล้วตันนึงฮะ
เขาขายได้โล50 บาท
เขาขายโล50
เขาโม้หรือเปล่าไม่รู้
มูดอก50
โลโอโลละ 50อีก4ปีข้างหน้า50ปีเราจะเพิ่มราคาปีละ10บาท
บ้าน อันนี้มันแก่หรือไม่แก่ก็ไม่รู้นะ
นะฮะ 50 60 70 80 90โอ้อีก4ปีข้างหน้าโลละ90นะครับ สั่งไว้เลยครับ ใต้ description <laughs> คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ปัญหา avacado เนี่ยมันชอบ
แมงวัน
เขาเรียกว่าแมงวันมันจะมาไข่อยู่ตรง
แบบนี้นะคะ
ตรงควันเขาเรียกว่าอะไรควนตรง
นี่อันนี้ชอบพี่เจดู
เนี่ย แมงวันมันชอบมาไข่นะครับ
เฮ้ย เดี๋ยวกูจะไม่ได้พันเด้อกูจะจงเขาขอพันกันเยอะแยะเลยนะนี่
ขอพันแล้วก็ขายลูกละพันละพันละพัน
ไม่เก็บขายที่ไหนเลยของป้าของเจเขากิน
แบบนี้นะคะ
อุ้ยอันนั้นมึงจะไปยิกมัน
อันนั้นมันโดนแมลง
งอน
เนี่ย ผิวถ้ามันเป็นแบบนี้มันโดนแมงวันทองต่อยครับ
ต่อยแล้วก็กิน
แล้วลูกนั้น
แมงวันทองต่อยแล้วก็ทำให้ผิวไม่สวย
มันก็เที่ยว
อันนี้ความรู้ครับความรู้
มันก็รู้ นี่นะเฮ้ยดูพ่อมันจะพูดแต่เอแต่ตอนต้นใหญ่มาเห็นไหม
อันนี้ลูกน้อย
ลูกเล็กกำลังกิน
ลูกน้อยลูกน้อยนี่ อันนี้ป้าฝากไปให้นะครับ
ให้ทุกคน
ให้โลละ120
ไม่ต้องเอาสตังค์บอกเลยไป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 อย่าลืมพ่อมจะได้ตัดผม
โลละ120ป่ะ
ไม่เอาก็
120 120โอเคไหม
ไม่ขายบอกไม่ขาย คนไม่ขายไม่ขายหนู
โอ้โห ไม่หาตังค์ให้หลานเลยเว้ย
ไม่เอาดอกไปเถอะแม่พวกมึงไปลง
ตะกี้ว่าจะไม่ถ่ายละนี่อันนี้พัน
พันพ่วงพ่วง
อันนี้ พันหมาสลบ
ไม่ใช่
ก็คือขว้างใส่หัวหมาวันนี้หมาสลบเลยลูกใหญ่มาก
ไม่ใช่ พันกินแล้วพ่วงอ่ะ
แม่ว่ามันเหมือนอ่อนลูกนี้
ที่ป้าบอกว่าลูกกินแล้วขว้างเม็ดนี่คือขว้างเม็ดไปแล้วเม็ดมันงอกนะครับ แล้วมันก็เลยโต
อันนี้ไม่ต้องเอาไปเดี๋ยวเขาจะว่าอะไรไม่ซุกสักที
นี่นะครับนี่ครับ อันนี้คือขว้าง
เอาไปเถอะ
มันอ่อน
เม็ดไว้แล้วเม็ดมันก็งอกนะฮะ
เก็บไปเองอันไหน
เก็บไว้เองได้อยู่
อันไหนลูกไม่ดีเฮ้ย
ส่วนอันนี้อันนี้พันนี้ พันนี้เป็นพัน
โอ้ยพันนี่กับพันกินแล้วควงเองคือกันแหละแต่มันแก่แล้วมันต้น
อันนี้ก็ขว้างแต่ มันแก่ครับ ส่วนใหญ่อะโวคาโดส่วนใหญ่เนี่ยด้าน
อืม
เขาเรียกอะไรด้านขั้วด้านควันเนี่ยมันจะมี
อืม
ไข่แมงวันนะครับ
หลายสายพันธุ์
ถ้าเก็บ
ไม่ใช่
ถ้าปล่อยมันงอมมากเกินไปเนี่ยมันจะมีไข่แมงวัน
แต่ละพันธุ์อะคั่วไม่เหมือนกัน
แต่ละพันธุ์ไม่เหมือนกันครับนี่
นี่อีพัน
ลักษณะลูกทำไม่เหมือนกัน
นี่พัน
ดูคั่ว
โอ้โห
บังกันว่าไป
ลูกเล็กลูกใหญ่ลูกยาวนะฮะ
เนี่ยอีพันธุ์นี่ก็อีก
อันนี้วางกับพื้นดีกว่าแม่วางกับพื้นดีกว่า
สายพันธุ์ คนละพันธุ์ละพันธุ์กัน
ให้แม่อธิบายดิ
โอ้
นี่แม่ก็ไม่รู้คือกันพัน
แม่ก็ไม่รู้กันแม่ก็กินนะแม่ก็ขวางคือกัน
แน่ อันนี้ก็ลูกยาวครับเคยกินละ
อร่อยอันนั้นนะ
พันธุ์นี้ลูกนี้อร่อย เนื้อค่อนข้าง มัน
มันแต่เปลือกบาง
แต่เปลือกบางครับมันก็เลยเก็บไว้ไม่ได้ไม่ค่อยนานโอ้เขย่าดูเนี่ยเขย่าดูเม็ดมันจะถ้าเนื้อ
นี่มั้ง อันนี้ที่เจ็บบ้านเอี่ยมมานี่เขาได้กินแล้วใช่ไหม
มันยังไม่เต็มนะครับ มันจะดังก๊อกก๊อกก๊อก กินแล้วกินแล้ว
อืม
อันนี้ยังเนื้อเต็ม แน่นเม็ดแน่น <laughs> ถ้าเนื้อเริ่มเซ็ตตัวแล้วมันจะเขย่า
ผิวมันจะ ไอ้นี่เขาเรียกอะไรนะไอ้เม็ดขาวๆมันจะขึ้นลอยนะ
อ๋อมี
ลายงามันเขาเรียกลายงามันขึ้น งวงขาวๆลายงา
อันนี้ไม่เอาไปนี่มึงก็ไปกินเองก็ได้นี่
ไปก็
เอาไปสัก 2-3 ลูกก็ได้
เอามึงขัดไปไว้กินเองนะอันนี้ต้องให้เขานี่อันไว้กินเอง
บอกว่าโลละ120นี่พอไหวนี่ไม่ได้เลย
ไม่เอาเด้อ
แจกอย่างเดียวเลยอ่ะ
แจกปีนี้แจกก่อนเดี๋ยวป้าที่ขายนี่เดี๋ยว
เดี๋ยวเขากินติดใจแล้วเขาจะถามหาต้นว่าเอามาจากไหนจะได้ขายได้ไง
ของอะไรนี่ก็ต้องลงทุนก่อน
อ๋อลงทุน
เมื่อเห็นนะเขาขายแตงอะไรเลมอนอะไรแคนตาลูปเนี่ยเขาจะขายชิมหน่อยนึงหน่อยนึง
อ๋อ
อร่อยแล้วก็ซื้อ
อันนี้ มึงไว้กินเองเลย อร่อยอ่ะจริงๆไม่ต้องไปให้เขาอร่อยอันนี้
มีอีกต้
อันไหนคัดเอาใส่ถุงไว้
นนึงนะครับต้นลูกเล็กลูก ลูกแบบนี้ ลูกแบบนี้
ดู
เหมาะกับคนที่จะเอาไปทำ
ครีมพวกนี้
น้ำปรุงน้ำปั่นหรืออะไรที่มันได้ใช้หน่อยเดียวแล้วลูกนึงหมดพอดีเอา
ทำไอติม ทำไอติม
อยากเอากิน
ให้มันหมดพอดีอ่ะลูกนึงทำหมดไอศครีม
เอาไหมอยากเอาเก็บ
เนี่ยกิน
กิน
ข้าวไปกินข้าวไหม
แต่ถ้า อันนี้น่าจะเอาเป็นทำ
นี่มันเออดีอร่อยอันนี้นะ
ไม่รู้ผมก็ไม่รู้เมนู
ทำน้ำกะทิอร่อย
อันนี้เอามาจากไหนมาจากไหน
มาจากนู่นตัวนั่น ร่วง
โอเคครับเดี๋ยวไปทำภารกิจอย่างอื่นก่อน
ใส่เขาขึ้นไง